มาแล้วมาแล้ว
อะไรเจ้ากวักมือวักวักวักอะไร
โอ้ย
เอานักเลงแล้วผมกับนักเลงเนี่ยโอ้ยต้องประจำเลยนักเลงเอานักเลงเนี่ยประจำนักเลงประจำร้านถ้าพูดไม่ได้เลยนะเขารักษาได้ก็มากเลยนะ ถ้าพูดนี่เป็นเรื่องเลยนะบอกไว้ก่อนนะก็ ยกยกพวกนี้เลยนะ
ถ่ายรูปก่อน
เอาไปไปดูใช่ไหม
ช่วงนี้น้ำแรงขนาดนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมสมัครใจที่จะไปช่วยเออเขาน่าจะมีเวลาที่จะเอาอยู่วันนี้ละกันวันนี้ก็ต้องดูทีม แล้วดูดิมีแค่ทีมเพราะเขาทีมเดียว เขาบอกว่าให้ผมหาทีม
โอ้ย ไม่ได้ โอ้
หาทีมเลยแล้วผมจะหาทีมยังไงไม่ได้ถามทีมว่าเขาสะดวกใจไหมเขาว่างไหม
เออใช่
ถ้าถามว่าถ้าผมเอ่ยชื่อด้วยความผมเคยไปช่วยงานพวกเขาเขาก็ต้องไปงานผม
อืม ใช่
แต่ถามว่าวันที่สิบหกสิบเจ็ดเขาก็มีงานกัน
ใช่
ถูกไหมล่ะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องเป็นวันอาทิตย์เสาร์วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้
ใช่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 
นี่มันงานแบบนี้
อ่า
เอาทุกคนที่วันที่ทุกคนสะดวก
อืม
เสาร์อาทิตย์เขาติดงานใช่ไหมเอาจัดเป็นวันจันทร์ไหมวันอังคารไหมวันพุธไหม
ใช่ อืม ใช่ใช่ใช่